อันนี้เขาเรียกว่าราชาของลูกชิ้นแคะคือเต้าหู้ขาว ลูกชิ้นรสชาติดีครับสมบูรณ์แบบความเป็นลูกชิ้นแคะเรียบๆง่ายๆอร่อยคลาสสิก ใครที่หาทานก๋วยเตี๋ยวแคะแบบโบราณโบราณจริงๆได้ทั้งรสชาติได้ทั้งบรรยากาศทั้งสถานที่ขายทั้งตัวคนขายทั้งรูปแบบการขายทั้งรถเข็นที่ยังใช้หาบโบราณ ตรงนี้เรียกอะไร
ยศเส
ตรงนี้เรียกยศเสก็คือตรงข้ามโรงพยาบาลหัวเฉียว
ยศเส สมัย ก่อนมันจะเป็นเขาเรียกปัจจุบันนะสมัยก่อนเขาเรียกเฉิมเขต
โรงหนังเฉลิมเขต
เฉิมเขตอยู่นี้
อ่ะครับ
แล้วปัจจุบันเขามาเปลี่ยนเป็นยศเส
อ่า
เพราะเฉิมเขตมันไม่มีแล้ว
ใช่ใช่
แล้วเสร็จแล้วผมขายตั้งแต่สมัยยังไม่มีตึกอะไรเลยนะแถวเนี้ย
ยังไม่มีตัวตึกเป็นบ้านไม้
เป็นบ้านไม้หมด เป็นบ้านไม้
ขายอยู่ตรงนี้เลย
ขายอยู่นี่แล้วก็ถึงบ่ายๆก็โอเบต่อ
ก็คือมาขายที่นี่ประมาณ 10 โมงครึ่ง
10 โมง 10 โมงกว่าๆจัดเสร็จครับผมครับ
10 โมง 10โมงกว่าๆจนถึงกระทั่งบ่ายโมง
บ่ายโมง
แล้วเฮียก็จะเข็นรถคันนี้
เข้าโบเบ้ต่อ
จากตำแหน่งยศเสตรงนี้วิ่งไปที่สะพาน3โบเบ
ครับ สามเข้าไปสุด
เดี๋ยวพวกเราจะตามกันไปดูทีนี้ขอให้เฮียเล่าจุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียหน่อยก๋วยเตี๋ยวแคะเฮียเด่นยังไง
<laughs> ก็มีน้ำแกงมันมีกระดูกหมู
ครับ
กระดูกหมูกับกระดูกไก่ผสมกัน
ครับ
แล้วก็มีน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี่น้ำตาลกับเกลือ
สูตรเฉพาะของเฮีย
ครับแค่นี้เอง
แล้วที่ผมเห็นนี่คือน้ำมันกระเทียมเจียวเฮียเจียวด้วยกากหมู
เจียวเองเจียวเองหลานเป็นคนเจียว
กากหมู
กากหมู
เจียวด้วยน้ำมันหมู
เจียวด้วยน้ำมันหมูเอาดิบมาแล้วมาเจียวออกมาต้องมาทอดสองอย่างนี้
ทอดสองอย่างนี้นี่คือ
ถ้าไม่เอาน้ำมันหมูไม่เอาน้ำมันหมูทอดนะมันจะไม่น้ำมันมันจะไม่ขึ้น
อ๋อ
มันต้องน้ำมันหมูขึ้น
อันนี้ที่ผมเห็นนี่คืออะไร
อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนี่เอาไปทอด
ลูกชิ้นหมูไปทอด แล้วส่วนเกี๊ยวนี่ก็คือห่อด้วยไส้หมู
เกี๊ยวห่อด้วยหมูห่อด้วยหมู
ครับหาบที่ผมเห็นนี่เมื่อกี้เฮียเล่าให้เราฟังก็คืออายุเกิน60
60แล้ว
มันอลังการมากผมเชื่อนะครับว่าเฮียน่าจะเป็นหาบสุดท้ายในประเทศไทย
ไม่มีละผมไม่เคยเจอแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีใครหาบผมก็ไม่เคยเจอคือผมเกิดมา
สมัยก่อนยังมีรถเข็นใส่หาบแบบนี้ผมเจอหลายคันแล้วแต่สมัยนี้ไม่มีแล้ว
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะโบราณหาบแท้ๆเจ้าสุดท้ายของประเทศไทยผมสั่งมาแล้วครับมานั่งกินที่นี่ อาจจะต้องบริการตัวเองนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเฮียอ้วนเขาขายอยู่คนเดียวถูกไหมครับฉะนั้นทุกอย่างก็จะเดิมๆเรียบๆง่ายๆขออนุญาตถอดหน้ากากนะครับมาแล้วครับเอาละ ขออนุญาตยีเส้นก่อน นี่คือเส้นหมี่แห้งลูกชิ้นแคะ โบราณ หาบสุดท้ายลูกชิ้นแคะของเฮียทำเองดูนะครับลูกชิ้นหมูเนี่ยที่อื่นเขาจะปั้นกันกลมๆของเฮียเนี่ยจะปั้นออกทรงแบนๆก็เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาแล้วก็เต้าหู้เหลืองเต้าหู้เหลืองนี่ก็ลูกบางๆครับแบบโบราณโบราณครับลูกบางๆแล้วก็เต้าหู้ขาวเต้าหู้ขาวที่นี่ นี่เต้าหู้ขาวที่นี่หั่นเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีลูกชิ้นทอดลูกชิ้นหมูทอดซึ่งลูกชิ้นหมูอันนี้เป็นตัวเดียวกันลูกชิ้นหมูนึ่งแล้วอันนี้ไปทอดซึ่งรูปทรงก็จะแบบเดียวกันคือทรงแบนๆนะครับแล้วก็เกี๊ยวกรอบที่ทอดด้วยน้ำมันหมูเอาละครับแล้วก็ผมจะลองชิมนะครับผมขออนุญาตชิมพระเอกของเครื่องลูกชิ้นแคะก่อนอันนี้เขาเรียกว่าราชาของลูกชิ้นแคะคือเต้าหู้ขาวร้านไหนที่ขายลูกชิ้นแคะต้องมีรายการนี้ครับ นุ่มนวล ต่อมาก็คือเต้าหู้เหลืองเต้าหู้ขาวเต้าหู้เหลืองนี่คือเรียก2กษัตริย์2ราชาใหญ่แห่งลูกชิ้นแคะ ลูกชิ้นรสชาติดีครับสมบูรณ์แบบความเป็นลูกชิ้นแคะเรียบๆง่ายๆอร่อยคลาสสิกแล้วก็เราลองมาดูน้ำซุปกันนะครับน้ำซุปเนี่ยที่เฮียบอก ต้มด้วยเตาถ่านใช้ซี่โครงหมูกับกระดูกไก่ซี่โครงไก่มาเคี่ยวรวมกัน น้ำแกงร้อนมากครับสดชื่นครับ กระเทียมเจียวซึ่งเถาอิ้วเป็นเจียวด้วยน้ำมันหมู แล้วพอมาใส่บนน้ำแกงร้อนๆของก๋วยเตี๋ยวแคะเนี่ยก็ทำให้ กลิ่นกระเทียมเจียวหอมขึ้นไปอีก รสชาติดีมากๆครับ ร้านเฮียอ้วนเนี่ยขายลูกชิ้นแคะที่ลูกชิ้นหมูเนี่ยแบนๆครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาจะลองชิมนะครับ ลูกชิ้นดีครับรสชาติดีรสชาติดีอร่อย กินคู่เส้นหมี่ลงตัวเลยครับ เกี๊ยวกรอบครับที่เฮียอ้วนบอกว่าเป็นเกี๊ยวกรอบที่ทอดด้วยน้ำมันหมูข้างในก็ไส้ที่ห่อก็จะเป็นไส้เดียวกับลูกชิ้นหมูที่ทำในก๋วยเตี๋ยวแคะ มาดูใกล้ๆครับเนื้อหมูแน่นๆแล้วมีความกรอบมาก แล้วกินไปเนี่ย หอมครับหอมแบบบอกไม่ถูกกินรวมๆแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ยอร่อยมากๆเลย ชิมต่อนะครับ พอได้กินเครื่องทุกอย่างรวมๆกันเนี่ย ผมว่าสวรรค์ ใครที่หาทานก๋วยเตี๋ยวแคะแบบโบราณโบราณจริงๆได้ทั้งรสชาติได้ทั้งบรรยากาศทั้งสถานที่ขายทั้งตัวคนขายทั้งรูปแบบการขายทั้งรถเข็นที่ยังใช้หาบโบราณ มันเป็นความรู้สึกที่อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งความรู้สึกอิ่มทั้งความสุขในสายตาที่เราได้เห็นจะมีกี่คนแล้วครับที่ได้มีโอกาสมาทานก๋วยเตี๋ยว แคะโบราณถึงสถานที่อย่างนี้จริงๆ เพื่อนๆที่มีโอกาสเรียนเชิญนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวแคะของเฮียอ้วนเนี่ยตอนเช้าจะขายอยู่ในยศเสตำแหน่งอาจจะลึกลับนะครับเพราะขายอยู่ในซอกถ้าพูดแบบคนทั่วไปเรียกขายอยู่ในซอกในหลืบในรูจุดสังเกตใหญ่ๆนะครับก็คือโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเขาเรียกยศเสเลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วก็มองหลืบๆไว้นะครับมองรูๆไว้อย่ามองถนนใหญ่อย่ามองซอยใหญ่ทำให้มองซอยเล็กๆจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่เด่นชัดก็คือจะอยู่ข้างๆซอยของครัวดอกไม้ขาว ด้านหน้าจะเป็นร้านสเต็กนะครับเลี้ยวเข้ามาหน่อยนึง แล้วอยู่ด้านหลังร้านสเต็กคือถ้ามาเห็นร้านสเต็กเห็นร้านครัวดอกไม้ขาวเลี้ยวเข้ามาครับจะอยู่ในซอกเล็กๆของด้านหลังร้านสเต็กนะครับสำหรับคนที่จะขับรถมาแถวนี้ไม่ค่อยมีที่จอดรถครับจอดรถยากมากนะครับก็คงต้องไปจอดที่วัดเทพศิรินทร์แล้วเดินเข้ามาคงเป็นจุดเดียวที่ใกล้ที่สุดส่วนท่านที่มารถโดยสารสาธารณะก็เรียกเขาครับมายศเสแล้วเดี๋ยวมันจะปักพิกัดตรงนี้ให้ซึ่งไม่รู้ว่า Google Map จะหาพิกัดเจอหรือเปล่าผมจะลอง search ดูแล้ว ที่นี่ไม่มีบริการ Delivery อันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยู่ไกลและอยากจะทาน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สละเวลาลองเดินทางมาชิมก๋วยเตี๋ยวแคะโบราณของร้านเฮียอ้วนก๋วยเตี๋ยวแคะที่เป็นหาบสุดท้ายของประเทศไทย ผมเชื่อของผมอย่างนั้นนะครับ ที่ยังมีเขาทั้งสองหาบเพียงเปลี่ยนรูปแบบการขายจากการหาบมาเป็นวางบนรถเข็น แต่ยังขายอยู่บนหาบเหมือนเดิม รสชาติดีแล้วก็มีความสุขกับการได้การทานของโบราณโบราณที่ปัจจุบันเริ่มจะหายากมากขึ้นและคงจะสาบสูญในอนาคตเพราะลูกรุ่นเด็กๆใหม่ๆ เขาไม่นิยมกัน เฮียอ้วนมีประสบการณ์ขายมานานเป็น 60 ปีเนี่ยการลวกเส้นเนี่ยบนอุณหภูมิน้ำร้อนที่เฮียเขากะระยะได้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ต้องลวกนานแค่ไหน ส่งให้เส้นนุ่มมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะที่กินแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะที่กินแล้วอร่อยและมีความสุข อร่อยจนคำสุดท้าย รสชาติก็ หลาย ๆ ท่านอาจจะบอกว่างั้นๆที่ไหน ๆ ก็มี แต่อยากให้ลองมาชิมครับ ความรู้สึกเรียบๆง่าย ๆ ขายโดยคนเก่าๆ ที่มีประสบการณ์ 60 ปี รสชาติแบบเดิมๆ ที่ กาลเวลาจะผ่านไปขนาดไหน ก็ยังได้รสชาติคลาสสิกแบบเดิม มีโอกาสมีเวลาขอเชิญตั้งใจเดินทางมาชิมนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งในชีวิตที่เราได้พบได้เจอ อร่อยครับ เฮียอ้วนของผมเท่าไหร่ครับ
ธรรมดา40พิเศษ50
ครับของผมทั้งหมด4 ชาม
4 ชาม160
160
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเฮียนี่โอเคเลยเด็ดขาด
อันนี้ เชิญครับ
ขอบคุณครับ รสชาติเชงๆนะครับ แล้วก็สดชื่นสดชื่น อร่อยอร่อย ขอเชิญเฮียอ้วนฝากร้านกับผู้ชมหน่อยครับ
ครับก็ฝากร้านด้วยนะครับขายอยู่ยศเส10 โมง 11 10 โมงกว่าถึงบ่ายโมงแล้วก็จากบ่ายโมงไปโบเบ้ถึง4 โมงเย็นครับลูกชิ้นขายปลีกลูกละ3 บาททุกอย่างเลยครับ
อ๋อมีลูกชิ้นขายปลีกให้ด้วย
ขายด้วยอ่ะ
ลูกละ3 บาท
ลูกละ 3 บาท
แล้วออกงานนอกสถานที่เฮียรับไหมครับ
รับส่วนมากตอนนี้มีงานบว
ครับ
ชกับ งานเลี้ยงพระ
ครับ โทรมาแจ้งกันคุยกัน
ได้ ต้องบอกล่วงหน้าก่อน
ต้องนัดกันล่วงหน้าก่อน
นานล่วงหน้า 3-4 วัน
ครับเฮียบอกเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับเบอร์โทรศัพท์ 0894867559 อ้วนก๋วยเตี๋ยวแคะ
ครับ ครับ ครับเฮีย เมื่อถึงเวลา 13 นาฬิกานะครับเฮียอ้วนก๋วยเตี๋ยวแคะหาบสุดท้ายของประเทศไทย เข็นหาบก๋วยเตี๋ยวจากยศเสนะครับตำแหน่งที่ตั้งมาที่นี่ครับ ตลาดโบเบสะพานที่ 3 ตลาดโบเบสะพานที่ 3 เมื่อ 30 กว่าปีก่อนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นสะพานไม้ ปัจจุบันถูกบูรณะเป็นสะพานปูนเรียบร้อยแล้ว ในอดีตตำแหน่งที่เรายืนทั้งหมดเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ร้านเฮียอ้วนก๋วยเตี๋ยวแคะอยู่ตลาดโบเบสะพานที่ 3 ขึ้นสะพานมาแล้วตรงเข้าไปจนสุดเลยนะครับ จะอยู่ริมทางรถไฟ ที่จะข้ามไปออกวัดบรมนิวาสได้ มาตามมาครับ สำหรับลูกค้าที่มาช่วงหลังบ่ายโมงนะครับต้องตามมากินเฮียอ้วนก๋วยเตี๋ยวแคะที่ตลาดโบ๊เบ๊สะพานที่3เข้ามาจนสุดจะเป็นทางรถไฟนะครับ ผมจะชี้ตำแหน่งให้ดูครับเฮียอ้วนขายอยู่ตรงนู้น นะครับ แล้วสำหรับลูกค้าที่ขับรถมานะครับทุกท่านที่ขับรถมาให้มองมาทางฝั่งตรงข้ามครับจอดรถได้ที่วัดบรมนิวาสครับส่วนค่าจอดรถเท่าไหร่ก็ว่ากันไปจอดเสร็จแล้วเนี่ยให้เดินข้ามทางรถไฟมา จุดเช็คอินอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือจุดตำแหน่งที่ผมยืนอยู่นี้ครับบนนี้เป็นสะพานลอยข้ามทางรถไฟเก่าที่ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า เปิดกำแพงทั้งสองฝั่งให้เดินทะลุถึงกันได้นะครับก็กลายเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งที่ถ่ายวิวได้สวยลองดูนะครับผมจะถ่ายจากมุมนี้ทุกท่านชม วิวนี้เป็นวิวที่สวยมากครับ เห็นไหมครับ เช็คอินเท่ๆได้ครับ อย่าลืมนะครับแวะมาเช็คอินบนนี้ได้ภาพสวยได้มุมสูงได้เห็นทางรถไฟเก่าตั้งแต่สมัยโบราณกาลเลยนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาด